ส่งงานครับ Honda Jazz นะครับ Jazz GE นะฮะ ล้อ 15 ท่อใบหนึ่งเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้จัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ก็ โอ้ย สักครู่นะฮะ เป็นอะไร ก็ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับเก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF ไฟแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับทำไมมัน แบบ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูนไม่ได้จูน5 นาที10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ มาโอเค speed test กันนะฮะ เกียร์ D เปิดแอร์นะครับมา เป็นไง เฮ้ยคันนี้เดินดีอยู่นะ อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda Jazz GE นะฮะลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถบ้านนะครับอัตราเร่งเป็นยังไง คันนี้น้ำมันโซฮอล์95 หัวฉีดเดิมนะครับ Jazz GE จะใช้น้ำมันไม่ว่าจะเป็น 95 E20 ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับหัวฉีดเดิมนะฮะดีที่สุดแล้วนะครับต่อให้เป็น E20 ก็ด้วยนะฮะ อ่ะโอเค ก็พี่จูนนะครับจูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะยกเว้นแต่สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะฮะ แล้วก็พีจูนหน้าอูอยู่เสรีไทย 73 นะครับหน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะอีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการจากงานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปคลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ แล้วก็จูนนอกสถานที่มีนะฮะบวกค่าเดินทางนะครับแล้วก็ติดตามได้ทั้ง3ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์พีจู remap Honda เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะครับ โอเคก็ส่งงานฮะสำหรับ Honda Jazz GE นะครับ remap น้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ ก็ล้อ15ท่อใบหนึ่งหัวฉีดเดิมๆนะฮะขอบคุณครับ